สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบพ่อกับช่องอาร์มลำเพลินโชว์ Official นะครับ
อุ้ย
ตอนนี้เราก็ถึงหน้างานแล้วเรียบร้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
พ่อคอนวอยกำลัง ทำงานอย่างขมักเขม้นนะครับก็เสร็จเกือบ 90% แล้วนะครับ <coughs> และตอนนี้เสีย
เสียงไปใส่
งบ่แม่น 90% สวัสดีครับ ครับ เสียงแบบ เสียงเสีย
อุ้ยไปปล่อยไฟหลังเนี่ยเราว่าท่านโตหัวไม่ได้ของค่ะ
<coughs> นี่ถึงงานแล้วนะคะนี่ก็สิเป็น ที่หน้างานนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะอาจจะไปคลิปนี้ก็
อุ้ย
ไม่คลิปนี้อาจจะไปทำบุญด้วยอยู่ที่วัดได้ไหมพาเดี๋ยวพาไป ไปทำบุญด้วย
ให้บ่าว มาเทลงอารุณน้อง
พ่อค้ากำลังสิตั้งร้านนะครับ พ่อค้าแม่ค้าวันนี้งานเริ่ม 2 ทุ่มนะครับผม
ที่สุดของความอลังการงานสร้างทุ่มทุนทุ่มแรงกายแรงใจยิ่งใหญ่สุดอลังการของคอนเสิร์ตหมอลำฝังแก่นสาวน้อยลำเพลินโชว์พลาดไม่ได้ 14 พฤศจิกายนนี้ที่วัดทวีกาลอนันต์หรือวัดศรีชมพูตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลอง
คือบ่ทายหรอคลิปอ่ะ
FC แฟนคลับผมว่าพลาด
นี่นะครับตรงข้ามงานอยู่ตรงข้ามวัดนะครับ พระฤาษีนารอด
คุณเป็นมิตรในทุกที่ คุณช่วยเหลือเพื่อทำดีทุกชีวี ปลอดโปร่งภัย คุณพิทักษ์
น้องฟ้า
คุณนำพาพบสุขใส จะทำการงานสิ่งใด
นี่นะครับอันนี้องค์ท่านพระฤาษีนารอด
เชิญครับ
<coughs> ทำไมฟ้าครึ้มฟ้าฝนมา
ก็
อันนี้
ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหม
พระหน้าปกนะครับเชิญลอดใต้พระหน้าปกเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ เรารอดไหม
ใส่แล้วครับใส่แล้ว
ฟ้า
เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ลอดใต้ก่อน
ครับหน่วยละ50 บาท หน่วยละ 50 บาท
ลอดใต้พระหน้าปก ก็เป็นการสะเดาะเคราะห์
ตัวละเท่านั้น เอาใส่แล้วครับใส่แล้ว ไป ข้าวของเครื่องใช้แฟบสบู่ยาสีฟัน
แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณโน
โชคดีได้รางวัลที่หนึ่งโชคร้ายได้
ไปลอดใต้ท่านมา เพื่อนบอกว่าลอดใต้พระหน้าปกเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์เคราะห์เราจะไม่มีไง องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่
ใช่ วัน
ท้าวเวสสุวรรณโน
เราต้องไปซื้ออะไรที่ไหน นู่น
ใช่เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อหรอกพี่ไม่ได้เอาตังค์มา ไม่มีตังค์สด อันนี้นะครับ
นี่เหรอ
backdrop
ช่วงลอยกระทง
งานวันลอยกระทงวัดทวีการะอนันต์นะ
นะคะ มันจะได้แบบแบบมาลอยกระทง ใครก็มาได้นะคะ เราเดินเข้าไปได้ไหม
ได้
ยังไง ปู่ท้าวเวสสุวรรณไง
ได้
เลยหนูต้องโอนจ่ายเพราะว่า
พี่กับน้องนะครับเดิน บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากเลยเหรอ
มีที่นั่งด้วย
จะถ่ายรูปเหรอ ทำฮะ
ไป เดินไปอีก
กับ อันนี้ต้นนี่ยังพี่อาม
ต้นสน
ใช่เหรอ
ใช่ เขาเรียกว่าสนฉัตร วัดแบบร่มเย็นมากพี่น้องบ่ฮ้อนเลย บ่มีแดดวันนี้ ฟ้าเดินตลาดกัน ใช่ อยากกินอะไรไหม แต่เราไม่ได้เอาตังค์มาเลยนะ เดี๋ยวต้องลงคลิปก่อน
ใช่ เพราะว่าหนูยังไม่ได้มันยังไม่
ชี่ก็เหมือนกัน กินนูโดอุ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือ เห็นหน้าน้ำคุกคิกแล้วแบบ
เออ
น้ำลายไหล
พี่อามอะไรอยากกิน นี่ โหหอมเลย
แต่กินของทอดไม่ได้พี่ต้องกินอะไรอุ่นๆ
ทำไม
ดูเสียงพี่สิ
เหรอ
<coughs> มาบาทนี้เสียกาวตั้งตอนพระอินทร์
อย่าโลมันสิบ่มีเสียง
มาขอพระนางมัทร
อุ้ยพี่อามอยากกิน
ี ด้วยเมตตาสร้างทานบารเดี๋ยวเดินก่อนแล้วค่อยวนกลับมาพอดีคลิปเฮาพอ
หอยนางรมไหม พอดีคลิปเขา
ดังลั่นสวรรค์สั้นสถานทิ้งทุกอย่างวางให้สิ้นไป
มีอะไรบ้าง
สอนไว้สัตบัญชาโด
คือเสริมกลไปใส่ป่ะพี่อาม
อีหลาน่ะควรซื้อ
ละมีค่ะ
เขาให้ใส่สองสั้นให้มันสวย น้องเดียควรใส่สี่สั้น
อุ้ยเสื้อ อุ้ยพี่อามตัวเบ้อเร่อ
เดินให้มันสุดก่อน มีเสื้อกันหนาวหน้าหนาวก็มี อุ้ยทำไมน่ารัก น่ารักไหมฟ้า พี่ใส่จะคือปะ คือไหม
ไม่
นี่ไงหอยนางรมก็มี
อืม
กระปุกละ50 บาท สองกระปุก80อุ้ยชอบเสื้อนี้
มันคืออะไรอ่ะพี่อาม
เสื้อชาวดอย
น่ารักเลย
ไม่ใช่
เอาไหม มันหมดแล้ว
พี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้นะครับบ๊ายบายถ่ายปกคลิปเลย อุ้ยมันคือย้อนแสง
Radio. Line in.